นายพลเขมรสั่งยิงคนไทย เขมรกำแหงอย่างหนักร้องเพลงชาติเขมรที่ปราสาทตะเมือนธม ห้ามไม่ให้คนไทยเนี่ยไปที่ปราสาทตะเมือนธมถ้าหากว่ามีคนไทยไปตรงนั้นนะครับให้ยิงคนไทยได้เลย นับว่าเขากำแหงมาก สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับ อดีตทหารพรานจู่โจมร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งชคห้าหนึ่งสามจากค่ายปักธงชัยนะครับวันนี้นะครับจะพูดในหัวข้อว่าด่วนด่วนด่วนนายพลเขมรสั่งยิงคนไทยเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เองนะครับเขมรนะครับได้กำแหงอย่างหนักได้นำกำลังขึ้นมาที่ปราสาทตะเมือนธมแล้วก็มีการร้องเพลงชาติเขมรที่ปราสาทตะเมือนธมซึ่งเป็นผืนแผ่นดินไทยธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นี่นะครับก็เป็นข้อตกลงกันระหว่างทหารกัมพูชากับทหารไทยเนี่ยหรือว่าทหารเขมรกับทหารไทยเนี่ยให้มาเข้าเวรอยู่ตรงจุดตรงนี้ร่วมกันปรากฏว่า ทหารเขมรได้กำแหงนำกำลังขึ้นมาแล้วก็ร้องเพลงชาติอยู่ในผืนแผ่นดินไทยซึ่งวันเดียวกันนั่นเองนะครับปรากฏว่ามีนายพลของทหารเขมรเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับและพลเอกเตียบันนะครับถ้าจำไม่ผิดปรากฏว่าเขาเป็นผบทหารเขมรและก็เขาสั่งให้ทหารเขมรเนี่ยห้ามไม่ให้คนไทยเนี่ยไปที่ปราสาทตะเมือนธมถ้าหากว่ามีคนไทยไปตรงนั้นนะครับเขากำชับลูกน้องของเขาซึ่งเป็นทหารอยู่ที่นั่นบอกให้ยิงคนไทยได้เลยนับว่าเขากำแหงมากมีความก้าวร้าวอย่างมากที่มีคำสั่งแบบนี้ท่ามกลางทหารไทยเราก็อยู่แต่ทหารไทยของเรานะครับจะทำอะไรนอกเหนือกว่านั้นไม่ได้นะครับก็รู้ระเบียบวินัยของทหารไทยอยู่นะครับจะทำอะไรต้องรอตามคำสั่งเท่านั้นนะครับจึงเป็นการเรียกว่าทหารเขมรนี่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของทหารไทยอย่างผืนแผ่นดินไทยแท้ๆเขาเข้ามาเหยียบแล้วเขาบอกว่าให้ยิงคนไทยที่เข้าไปที่นั่นคำว่าบันบันแปลว่ายิงนะครับภาษาเขมรนี่บันแปลว่ายิงซึ่งทำให้ผมนึกย้อนไปช่วงที่เขมรบ้านแตกสลายขาดนะครับช่วงที่ประเทศเวียดนามยึดกัมพูชาเขมรทั้งสามฝ่ายสี่ฝ่ายก็หนีเข้ามาอยู่ตามแนวชายแดนไทยนะครับหลายแสนคนด้วยกันคนไทยก็โอบอุ้มอารีตั้งศูนย์อพยพตลอดแนวชายแดน ให้เขาอยู่อย่างปลอดภัยเราช่วยรักษาความสงบเรียบร้อยรักษาความปลอดภัยให้เขาเราให้เขามีที่หลับที่นอนมีที่กินมีข้าวกินโดยการสหประชาชาติก็เข้ามาช่วยนะครับหลายปีที่เขาอยู่บนผืนแผ่นดินไทยที่ไทยแบกรับภาระนี้ไปนะครับ นอกจากเราจะให้เขาอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแล้วนะครับทหารไทยของเราเนี่ย ยังมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยลับของเราคือหน่วยรหัสแปดสามแปดคุมทหารเขมรคุมทหารพรานลงไปรบในประเทศกัมพูชารบกับเวียดนามที่ยึดประเทศกัมพูชาอยู่ให้เขาได้ประเทศคืนนะครับและหลายปีผ่านไปนะครับที่เราได้ช่วยเหลือเขาจนทหารเวียดนามถอนกลับไปในประเทศเวียดนามของเขานะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับเวียดนามก็ได้กลับออกไปจนหมดแต่ต่อมานะครับเมื่อเขาแข็งแรงขึ้นเขาก็ เรียกว่ากำแหงนะครับสมแล้วที่พระนเรศวรได้ไปปราบพญาละแวกในประเทศตอนนั้นนะครับในประเทศเขมรตอนนั้นนะครับเพราะว่าพญาละแวกเนี่ยไม่มีความซื่อสัตย์ก็เป็นคำพังเพยที่คนไทยได้พูดมากันยาวนานที่ผมเคยได้ยินนะครับบอกว่าอย่าไว้ใจเขมรนะครับเขมรนี่คบไม่ได้เขมรไม่มีความซื่อสัตย์เพราะเป็นหลานพญาละแวกเขาก็พูดกันแบบนั้นยาวกันต่อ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 มานะครับแต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องจริงเลยจากลำดับเหตุการณ์ต่างๆนับแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เรื่อยมานะครับเขมรก็ได้เข้ามาฆ่าชาวบ้านคนไทยที่บ้านน้อยป่าไร่บ้านสันรอยชะงานบ้านกกอกบ้านกกดอนะครับฆ่าคนคนไทยตามแนวชายแดนเนี่ยเผาหมู่บ้านฆ่าคนตายเกลื่อน ลูกเด็กเล็กแดงมันไม่ได้ปราณีมันฆ่าทิ้งหมดเด็กตัวเล็กๆมันโยนกันไปเอามีดดาบไปปืนเสียบรัดความโหดเหี้ยมอำมหิตของทหารเขมรของคนเขมรยุคนั้น และปัจจุบันก็น่าจะเป็นแบบนั้นอยู่นะครับเพราะว่าสังเกตดูในครั้งนี้นะครับแม้แต่ระดับนายพลเขายังพูดก้าวร้าวกันนันนี้กับคนไทยกับทหารไทยมีการสั่งลูกน้องให้ยิงคนไทยท่านก็ดูวีดีโอเอาเองก็แล้วกันนะครับหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ทหารเขมรเนี่ยยามเขาลำบากยามเขาถึงที่คับขันลำบากยากไม่มีบ้านแตกและแหลกขาดไปแล้วนะครับเขาก็จะได้พึ่งพาอาศัยผืนแผ่นดินไทย ได้น้ำใจจากคนไทยนะครับแต่พอเขาได้ประเทศไปแล้วพอเขาแข็งแรงขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสาม อ่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เรื่องราวที่ปราสาทตาควายเขมรก็ยกกำลังเข้ามายึดปราสาทตาควายในขณะที่เขาพระวิหารกำลังวุ่นอยู่นะครับเขาก็ยกกันเข้ามาเราต้องไปผลักดันเขาออกเราไปผลักดันไปพูดไปจาอะไรกันเขาก็ไม่ยอมออกไปเขาบอกว่ากูไม่ออกสักอย่างจะทำอะไรกูได้จนเราต้องใช้กำลังในที่สุดเราก็ใช้กำลังแล้วก็ยึดได้นะครับ นั่นคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ สองห้าห้าหนึ่ง และในปี สองห้าห้าสี่ ก็เช่นกันนะครับที่เขาพระวิหารที่ปราสาทตาเมืองทมที่ปราสาทตาควายเขมรก็รุกเข้ามาดังที่ท่านเห็นในภาพเป็นป้อมป้อมต่างหากนะครับเป็นป้อมเป็นบังเกอร์นั้นคือเนินสามห้าศูนย์ปราสาทตาควายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในเดือนเมษายนนะครับที่ทหารเขมรเนี่ยขึ้นมายึดมาทำป้อมรบไว้บนเนินทั้งที่มันเป็นผืนแผ่นดินไทยตรงนั้นจึงมีการผลักดันออกไปด้วยกำลังจากการเจรจากันไม่สำเร็จนะครับเราไปเจรจาเราก็ถูกเขายิงตายไปคนหนึ่งแล้วจึงได้เกิดการรบกันนะครับเขาเตรียมการไว้แล้วเขาวางกำลังไว้ตลอดแนวแล้วเขาก็ยิงถล่มเข้ามาก็ยิงปะทะกันตั้งแต่วันที่วันที่ยี่สิบสองเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่อยมาถึงวันที่สองเดือนพฤษภาคมก็หลายวันจึงสามารถยุติการรบกันได้เพราะว่าตอนนั้นทหารเขมรเนี่ยสูญเสียจำนวนมากนะครับเนื่องจากอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีของเรามันล้ำสมัยกว่าการรบของเราเราสามารถทำลาย อาวุธหนักของเขาในฝั่งประเทศกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นฐานปืนใหญ่หรือว่าฐานปล่อยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขานะครับ ที่ใส่บนรถขนาดสี่สิบลำกล้องนะครับ เราก็ใช้โดรนบินบนท้องฟ้าตรวจ ส่งผ่านดาวเทียมเข้ามาแล้วก็ใช้ปืนใหญ่ซีซ่าของเรายิงทำลายและก็ทำลายเป้าหมายต่างๆทางทหาร เรียกว่า หนังสือพิมพ์เนี่ยลงดังหน้าปกนะครับคมชัดคมชัดลึกที่ท่านเห็นนะครับ ที่ปราสาทเมืองธมนี่แหละครับเขาก็ตายเกลื่อนป่าเลยจึงมีการเจรจากันเขาขอเจรจาหยุดยิงแล้วก็เก็บศพเราก็ใจดีนะครับช่วยเขาเก็บศพเก็บอะไรตามจริงผมก็มีภาพนะครับภาพเก็บศพเก็บอะไรแต่ไม่ไม่ต้องเอาลงหรอกครับมันคือความอหังการของทหารเขมรไม่ว่าจะเป็นทหารเล่นลุกเล็กๆเล็กหรือว่าระดับใหญ่ๆระดับนายพลคนนี้ก็ยังพูดจาก้าวร้าวดังที่ท่านดูในคลิปนะครับสั่งให้ยิงคนไทยทหารไทยเรามีระเบียบวินัยนะครับจะไม่ทำอะไรเกินเลยถ้าไม่มีคำสั่งนะครับจึงทำให้ทหารเขมรนี่ดูถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีพูดจาก้าวร้าวซึ่งถ้าเป็นนักรบค่ายค่ายปักธงชัยในยุคก่อนๆจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับเนื่องจากว่านักรบค่ายปักธงชัยพวกเราเนี่ยเป็นหน่วยรบพิเศษเป็นหน่วยศูนย์ปฏิบัติการพิเศษของกองทัพบกนะครับเป็นหน่วยที่ไม่ขึ้นกับกองทัพภาคใดถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้คิดว่าปืนอ่าปืนเราคงจะลั่นไปแล้วแหละครับถ้าถูกกันดูถูกกันขนาดนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเหตุการณ์จริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงก็นำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟัง และก็พิจารณาดูเอาเองก็แล้วกันนะครับนอกจากว่าเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วนะครับเกาะกูดก็ยังระอุนะครับเขาก็ต้องการอยากจะได้เกาะกูดอีกนะครับแนวชายแดนของเราเขาก็พยายามลุกล้ำเข้ามา หวังว่า ทางรัฐบาลไทยคงจะไม่อ่อนแอนะครับแต่เป็นที่น่าสังเกตมากนะครับ จากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ครั้งใดที่มีพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยคือพรรคของทักษิณเนี่ย เป็นรัฐบาลครั้งใดมักจะเกิดเหตุการณ์ก้าวร้าวแบบนี้ขึ้นมา ในทุกๆครั้งในทุกๆครั้งที่ผ่านมา ท่านก็ลองไปหาย้อนดูก็แล้วกันนะครับว่าจริงไหมที่ผมพูด หวังว่า กองทัพภาคที่สองนักรบไทยทหารไทย รัฐบาลไทยคงจะไม่ปล่อยให้เขาก้าวร้าวเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของทหารไทยแบบนี้ต่อไปนะครับ ต้องพิจารณาแล้วครับผมต้องมีมาตรการที่ สมควร ตอบโต้เขาบ้างนะครับขอบคุณครับ